ข่าวดีสำหรับแรงงานลาวที่หมดอายุ 13 กุมภา 68 แต่ยังไม่ยื่นทำ MOU ฟังทางนี้ก่อนครับ แรงงานสัญชาติลาวที่ใบอนุญาตทำงานหมดอายุวันที่ 13 กุมภา 2568 แต่ยังไม่ได้ทำการยื่น MOU สามารถดำเนินการต่ออายุในประเทศไทยได้ทันที 1 ปี โดยไม่ต้องเดินทางออกนอกประเทศ รัฐบาลผ่อนผันให้ยื่นเอกสาร และต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 3 เดือน โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ตรวจสุขภาพ 2. ซื้อประกันสุขภาพ 3. ยื่นชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงาน 4. ตรวจลงตราวีซ่า ทุกขั้นตอนต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 หากดำเนินการครบถ้วนจะได้รับอนุญาตให้อยู่และทำงานในไทยได้ถึง 13 กุมภา 2569 นายจ้างและแรงงานควรรีบดำเนินการให้ทันตามกำหนด เพื่อให้การทำงานได้ต่อเนื่องไม่มีปัญหา แล้วพบกันใหม่ในข้อมูลข่าวสารครั้งหน้า สวัสดีครับ